สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับแน่นอนครับวันนี้พูดคุยถึงเรื่องราวของเซลล์สาวคนหนึ่งหายไปสามปีสุดท้ายไปพบว่าเป็นศพอยู่ในรถนะครับครอบครัวของน้องต่อมั่นใจนะครับว่าตัวน้องนั้นเองไม่น่าจะเสียชีวิตโดยธรรมชาติเชื่อว่าน่าจะถูกฆาตกรรมนะครับวันนี้พูดคุยกับทางคุณแม่แล้วก็น้องเขยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
คุณแม่มีลูกกี่คนครับ
สอง คนค่ะ
สองคนทางน้องต่อเป็นคน
คนโตค่ะ
คนโตใช่ไหมฮะน้องต่อน้องต่อนี่มีครอบครัวหรือยังครับ
ค่ะ มีแล้ว แต่ก็เลิกกันน่ะค่ะ
เลิกกันแล้วก่อนหายไปนี่เลิกไปนานหรือยังครับ
ค่ะ ก่อนหายตัวไปนี่ก็น่าจะประมาณ สอง ปีกว่าค่ะ
สองปีกว่า
ค่ะเลิกอะ
แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ถึงหายไป
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ในมุมของคุณต้อมนี่จริงๆแล้วมีศักดิ์เป็นน้องเขย
ครับผม
แต่ต่อจะเรียกคุณต้อมว่าพี่เพราะอายุมากกว่า
ครับ คือสนิทกันมาก่อน ก่อนที่จะเข้ามาเป็นน้องเขย เป็นเพื่อนกันมาก่อน
ช่วยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
แล้วเขา เขาจะนับถือผมเป็น เป็นพี่ชาย
ครับ
ครับผม
นะฮะ
อะฮะ
อ่ะโอเคก็คือทางคุณต้อมเองเนี่ยก็เป็นสามีของน้องสาวของคุณต่อถูกไหมฮะ
อะฮะ ใช่ครับ
ขออนุญาตถามคุณแม่แบบนี้ครับน้องหายไปสามปีก่อน
ค่ะ
นะครับจำวันได้ไหมแม่
ได้ค่ะ
วันที่เท่าไหร่
ขาย หายไปวันที่ สิบสอง อะค่ะ
สิบสองเดือน
เดือนพฤศจิกาค่ะ
ปีห้าเก้านะ
ปี ห้าเก้าค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
วันที่น้องหายไปนั้นบอกไปว่าไปไหนไหมต่อบอกไปไหนไหม
เขาก็บอกว่าจะไปนอนที่บริษัทน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือทำหน้าที่เป็นเซลล์
เป็นเซลส์เซลส์ค่ะ
ตามข่าวที่บอกไปต่อมีลูกไหมฮะ
มีรูปอะไรคะ
ต่อมีลูกไหม
ลูกมีค่ะ
เป็นอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุ สิบสอง ค่ะ
มีคนเดียวใช่ไหมฮะกับอดีตสามี
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นต่อเองเนี่ยมีการไปคบหาดูใจกับคนอื่นอีกไหมครับ
ก็มี เขาก็คบกับเสี่ยนี่แหละค่ะ
เสี่ยคนหนึ่ง
ค่ะ
คบกับเสี่ยคนหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อคบกันมานานหรือยังขอโทษนะผมขอผมต้องขออภัยคุณแม่ที่ถามแบบนี้
ค่ะๆค่ะ ก็ประมาณ สอง ปีกว่าค่ะ ก่อนที่จะหายตัวไป ค่ะ
คบกับเสี่ยคนนี้สองปีกว่า
ค่ะ
ก่อนที่ต่อจะหายตัวไป
ค่ะ
เสี่ยคนนี้มารู้จักสนิทสนมกับต่อได้ยังไงครับ
เขา รู้จักกัน ก็ ทำงานน่ะค่ะ เขารู้จักกันมาก่อนน่ะค่ะ
อ่ารู้จักกันมาก่อนทำงานอ่า
ค่ะทำ อา ทำงาน ตอนทำงานน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะ
รู้จักกันแล้วเขาก็คบหากันมาเรื่อย ๆ อะค่ะ
ครับอยู่ในสายตาของแม่ไหม
ค่ะ อยู่ค่ะ
ตอนนั้นที่เริ่มคบกับเสี่ยคนนี้ต่อเลิกกับอดีตสามีไปหรือยัง
เลิกแล้วค่ะ
เลิกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าในครอบครัวเขารู้หมดว่าต่อเนี่ยคบกับเสี่ยคนนี้
ค่ะ
เสี่ยคนนี้มีครอบครัวหรือยัง
มีค่ะ
มีครอบครัวแล้วด้วย
ใช่
คือครอบครัวนี้หมายถึงว่าถูกต้องตามกฎหมายเลยไหม
ครอบ
ครอบครัวของเสี่ยที่เขามีเขามีภรรยาแล้วถูกไหม
เอ ขเขาขน่า มี ใช่ค่ะ
ถูกต้องตามกฎหมายไหม
มี ถูกต้องค่ะ
ครับ
อ่ะแต่ว่าคือเขาก็มาคบหากับทางทางต่อลูกสาวคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันที่หายไปเขาไปทำงานเขาแต่งชุดอะไรไปฮะต่อ
ตอนไปทำงาน ไอ้ตอน ตอนที่ทำงานด้วยกันน่ะ เขาแต่งชุดสีดำ
อืม
ค่ะ พอหลังเลิกงานไปแล้วเนี่ย เขาเข้าไปในบริษัทแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาแต่งชุดสีอะไร
ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วต่อกลับบ้านตลอดไหมครับคุณแม่
ก็กลับ เขาจะกลับช่วง จันทร์ถึงศุกร์อะค่ะ
คือจันทร์
เอ๊ย จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์อ่าโอเคจันทร์ถึงศุกร์กลับกลับบ้านตลอด
เนี่ยแล้ว แล้ว ค่ะ แล้วศุกร์ เสาร์ อาทิตย์เนี่ย เขาก็จะมาพักที่บริษัท
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่บริษัท
ค่ะ ค่ะ อยู่ อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง อะไรเนี่ย แล้วแต่เขาน่ะค่ะ
ผมขออนุญาตถามแบบอาจจะไม่ไม่สุภาพนะฮะเป็นไปได้ไหมครับว่าช่วงเวลาเนี้ยเขาอาจจะไปอยู่กับแฟนของเขาก็คือเสี่ยคนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปอยู่งั้นจริงๆวันที่ต่อหายไปคือสิบสองพฤศจิกาคุณแม่จำได้ไหมวันนั้นวันอะไรเป็นวันตรงกับวันอะไรปีห้าเก้านะฮะ
ใช่ อยู่จริง ๆค่ะ ปีห้าเก้า ค่ะแต่
ปีห้าเก้า สิบสองพฤศจิกายนนะครับตรงกับวันเสาร์
ค่ะ น่าจะ เพราะว่าศุกร์เสาร์
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อาทิตย์เนี่ย เขาจะไปพักที่นั่น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะฮะสิบสองพฤศจิกาคือวันเสาร์วันเสาร์ก็จะตรงกับสิ่งที่แม่กำลังบอกว่าเขาจะไม่กลับบ้าน
ค่ะ
เขาต้องไปนอนอยู่ที่ที่ใดสักแห่งหนึ่งซึ่งเขาบอกแม่ว่านอนที่บริษัท
ค่ะ เขาไปที่บริษัท
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาหายตัวไป
ค่ะ
แม่ได้มีการไปสอบถามเสี่ยคนนั้นไหมว่าเจอลูกสาวฉันไหมเพราะว่าลูกสาวฉันต้องไปนอนอยู่กับเธอเนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์ถามไหม
ไป ก็ถามค่ะ
เขาว่าไง
เขาบอกว่า ลูกสาวไปแต่งหน้าให้เจ้าสาว แค่นั้นน่ะค่ะ
แต่งหน้าให้เจ้าสาว
บอกอา ค่ะ เขา เขาไม่ได้บอกแม่เหรอ เขาว่างี้ค่ะ
อืม
ก็บอกไม่ได้บอก เพราะว่าลูกสาวเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะมา ค ตอนเช้าเขาจะมาเปิดห้องให้แม่ เปิดร้านค้าสเต็กอะนะคะ ร้านสเต็กหรือชุดไทยเนี่ย
อืม
ที่ว่าให้เขาเช่าเนี่ย เขาบอกเขาจะมาเปิดห้องให้ แล้วสาย ๆ อะ แม่ แม่มาจากลพบุรี แม่ก็ซื้อพวกอุปกรณ์ขายสเต็กมาเลย พอทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหนูจะ ไปชัยนาท ไปหายายกับตาที่ชัยนาท เขาจะไปหาแบบ จะไปดูแลพวกที่นอนอะไรต่ออะไร เพราะมันสกปรกอะไร
นั่นคือเขาบอกว่าวันที่สิบ
ใช่
สิบสามถูกไหม
ใช่ ช
ใช่ไหม
ไหนคะ?
วันที่สามเขาจะกลับมาดูให้แม่งั้นถูกไหม
วันที่ สิบสอง ค่ะวันที่สิบสอง
สิบสอง
ค่ะ เขา เขาจะมา มาที่ร้านนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าถามว่าอยู่ดีเขาจะหายตัวคิดน้อยใจคิดสั้นอะไรยังไงก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะเขาก็ยังบอกแบบนี้อยู่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาจัดการเรื่องราวของให้แม่
อืมไม่ ใช่ ใช่เขาวางแผนการตลอดค่ะ ต ก่อนที่เขาจะไปไหน อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะบอกตลอด
อือฮึทางฝั่งของน้องเขยคุณต้อมเจอคุณต่อล่าสุดเมื่อไหร่
ครับผม เอ่อ จริง ๆ ผมจะ <clears throat> แยก แยกกัน แยกบ้านกันอยู่ แล้วก็เขาก็ไป
อืม
ไป ไปซื้อบ้านอีกหลังอยู่ครับ แต่ก็จะเจอกันบ่อยครับ
ครับ
ก็คือ เจอ เจอกันบ้าง เจอกันบ่อยครับ ก็ ก็คือรู้
อืม
รู้เห็น รู้ รับรู้ว่า อ่า เขายังอยู่ตรงนั้นตรงนี้ อะไรเงี้ย ก็คือเจอกันบ่อย
ครับ
เพราะว่า
ครับแต่ว่าผมจะอยู่ทาวน์เฮาส์อีกหลังหนึ่ง
จะต้องส่งลูกชาย ลูกชายจะต้องดูแลด้วย
ครับผม
แต่บางครั้งน้องก็ต้องไปดูแล
ยังไงนะฮะ
น้องบางครั้งน้องสาวก็ต้อง
ครับ
เขาไม่ว่างก็ต้องไปรับส่ง
ลูกชายของต่อ
ลูกชายของต่อค่ะ
ใช่ครับก็คือ
เขาต้อง
อ๋อ
เขาเขาจะเอาลูกชายมาฝากไว้ที่
ดูแล
ที่ผมกับแฟน
ค่ะ
ซึ่งเป็นน้องสาวครับ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคก็คือเอาลูกชายต่อเอาลูกชายมาฝากไว้
ค่ะ
ครับ
กับทางคุณ
ค่ะใช่
จะถ้าวันไหนเขาไม่ว่าง
ให้ช่วยดูแลให้หน่อย
ใช่
ที่วันไหนที่เขาไม่มานอนอย่างเช่นศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เขาจะไม่มาเนี่ย
ใช่ ใช่
ค่ะ
ครับ
สองคืนเขาจะไม่มา
ใช่ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ทีนี้อย่างที่ผมถามแม่ไปเมื่อสักครู่นี้แม่ไปถามทางเสี่ยคนนั้นที่ว่าต่อน่าจะไปนอนค้างบ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อออกไปแต่งหน้า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่งหน้าให้เจ้าสาว
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่กลับมาอีกเลย
ไม่กลับมาเลยค่ะ
แม่กลับไปถามอีกไหมลูกฉันยังไม่กลับเลยเนี่ย
ใช่ ถาม
แล้วเสี่ยว่าไง
เขาก็บอกว่า อ้าว เขาบอกไปแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรเงี้ย ก็เขาว่าไปแต่งหน้า
ไม่รู้
เขาก็ไม่รู้
ไม่กลับมาเขาก็บอกเขาไม่รู้แล้ว
เขาบอกไม่รู้ เขาบอกเขา
เขาเคยช่วยตามหาไหม
ตอนแรกก็ที่ไปแจ้งตำรวจที่พระบาทนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะช่วยถาม
อืม
ๆ ให้ อะไรเงี้ย แต่เขาก็ไป เขาก็มาบอกว่าไม่ ไม่ ไม่มีกล้องวงจรเสียอะไรต่ออะไรเงี้ยนะ
เออ
ก็ อือฮึ ไม่ได้อะ ติดต่อไม่ได้ก็เงียบไป
ทีนี้
ก็เหมือนหาไม่เจออะไร เขาก็ไม่รู้จะทำ
ปฏิกิริยาของคนขอโทษนะฮะคือแม่ยืนยันว่าเขาคบกันมาสองปีถูกไหม
ค่ะ
ครับ
ปฏิกิริยาของคนที่รักกันมาสองปีไปนอนอยู่ด้วยกันช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ความกระตือรือร้นในการช่วยตามหามีไหมผมถามแบบนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
มีไหมอ่ะผมถามต้อม
<chuckles> ครับ
มีไหม
ครับ
เขามีปฏิกิริยาในการที่แบบกระตือรือร้นในการช่วยตามหาไหมขอโทษนะแฟนกูหายไปเนี่ยเขาตามหาไหม
น่าจะไม่มี ก็ดู
ที่ต้อมเห็นเนี่ย
ดูเหมือนเขาจะตาม เขาก็มีเชิงบอกว่า เท่าที่รู้นะครับ ที่ทาง ก็บอกว่า ก็เหมือนดู ๆ ให้ อะไรเงี้ย เหมือนช่วย จะช่วยตาม
คือพูดแบบผ่านไปทีหรือไง
อันนี้ไม่ ไม่ <chuckles> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาอาจจะบอก อาจจะพูดในแนวว่าแบบ ก็คือติดตามให้อะติดตามอะแต่ว่า
ติดตามให้แต่เราก็ไม่รู้เป็นยังไง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นแม่ไปไล่แจ้งความหมดเลย
ค่ะ
ไปร้องทุกสื่อเลย
ไปค่ะ ไป
ก็หาไม่เจอ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วตอนแรกแม่คิดมาว่าเออต่อจะหายไปไหน
ก็ ไม่คิดว่าจะไปไหน ก็ เขาไม่ได้บอกว่าจะไปไหน ก็คือเขาก็บอกว่ามาตรงนั้น ก็เลยเอะใจว่า ถ้ามา ถ้าเขาจะไปไหน เขายังไงเขาก็ต้องบอก
อืม
เขาต้องบอก
นี่คือติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ไปก็
ไม่ได้โทรศัพท์ก็ เหมือนไม่ ติดต่อไม่ได้เลย สอง เครื่องติดต่อไม่ได้เลย
ผมขออนุญาตถามแบบนี้เอ่อกรณีของต่อกับแฟนของเขาที่คบหากันใหม่เนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างไหม
ก็มีค่ะ
ต่อเคยพูดกับแม่ไหมว่าเขารู้สึกเขาอยากจะเลิกกับผู้ชายคนนี้
มีบ้าง พูดค่ะ
เขาบอกแม่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะบอก
ทำไมอ่ะ เรื่องอะไรขอโทษนะฮะ
ค่ะ
เขาเขาเขาบอกแม่ว่า
ก็แบบเขาท เขาเบื่อเรื่องหึงหวง อะไรเงี้ยค่ะ
คือผู้ชายคนนี้หึงหวงเขามาก
ค่ะ
เขาก็เลยอยากจะขอเลิก
ใช่ค่ะ
ถึงขั้นไหนที่อยากจะขอเลิกเนี่ย
ก็แบบ ก็จะเลิกอะ คือจะเลิก แต่ว่ามัน เขาก็ยัง ยังไม่เลิกกัน
ผู้ชายยอมไหม
ผู้ชายเขาก็ไม่เห็น ไม่ยอมเลิก ในที่สุดเขาก็กลับไปดีกัน ทะเลาะกันแล้วกลับไปดีกัน อย่างเงี้ยทะเลาะดีใช
ดีๆรักๆกันอยู่แบบนี้
อาใช่
่ ๆ ๆ
อ่าดีๆรักๆกันอยู่แบบนี้
ใช่
อืมอืมอืมต่อก็รักเขา
อันนี้เขา ถ้าเขาไม่รักเขาก็คงจะไม่นั่นหรอกค่ะ
ไม่รักก็คงจะไม่อยู่กันแบบนี้
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
ใช่ ใช่
ลูกเราก็คงจะรักเขาจริงๆ
ใช่
นะครับแต่แน่นอนคุณผู้ชมครับเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าหลังจากนั้นสามปีที่ผ่านมาคุณแม่กับทางครอบครัวพยายามตามหาไม่รู้ลูกสาวไปไหนจนสุดท้ายแล้วไปพบ
ค่ะ ค่ะ
ว่ารถของคุณต่อลูกสาวคุณแม่เนี่ย จมอยู่ในน้ำ ซึ่งแน่นอนครับว่าไปพบศพในนั้นด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยถึงเรื่องนี้ครับเดี๋ยวกลับมาครับ แน่นอนครับจากเรื่องราวเหล่านี้นะฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีคนไปพบนะฮะรถคันหนึ่งเนี่ยจมอยู่ในคลองน้ำชัยนาทป่าสัก แล้วในรถก็ปรากฏว่าไปพบว่ามีศพนั้น ติดอยู่ข้างในด้วย อยู่ที่เบาะหลังนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งเนี่ย ดำน้ำลงไป ไปดูว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพไหนแล้วมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังกู้ภัยนั้นก็พูดนิดนึงครับ
มันหงายท้องอยู่ครับ กระจกด้านซ้ายฝั่งคนนั่งอ่ะทั้งด้านหน้าด้านหลังแตกครับ ประตูฝาท้ายเปิด แล้วก็กระจกด้านหน้ามีรอยแตกครึ่งบานครับ ฝั่งขวา บานหลังลดลงมา แต่ฝั่งคนขับอยู่ปกติครับ เกียร์มันอยู่ตรงกลางครับ ไม่ได้อยู่ตัวพีผมเป็นคนดันขึ้นไป ตอนทำการกู้รถขึ้นมา เบาะมันก็อยู่สภาพปกตินะครับ ผิดปกติก็แค่ตรงที่ว่าห่อผ้านี่แหละครับ ผูกปมไว้ที่ทางด้านหัว เนี่ยก็คือห่อผ้าจะอยู่จะอยู่ช่วงเนี้ย ครับ มีชุดนอนครับ ชุดนอนสายเดี่ยวแล้วก็กางเกงในสีดำหนึ่งตัวครับ ติดอยู่ที่กระดูกช่วงสะโพก เทปกาวอยู่ในห่อผ้าครับ แต่เราไม่ระบุได้ว่าอยู่บริเวณไหน เพราะว่ามันหลุดออกจากกระดูกแล้ว เอกสารเขาทั้งหมดก็อยู่ในกระเป๋าหนังสีดำห้อยไว้หลังเบาะ คนนั่งด้านซ้ายครับ
<laughs> อ่ะนี่นะครับเป็นกู้ภัยที่เขาไปเจอตอนนี้คือแม่มั่นใจแล้วใช่ไหมครับว่ากระดูกนั้นคือต่อจริงๆคือลูกคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะมีการตอนนี้มีการไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ผลยังไม่ออกมาใช่ไหม
ยังค่ะ
อ่ะโอเค ผม ค่อนข้างจะยืนยันแล้วเหรอแม่
ยืนยัน
มั่นใจว่านี่คือต่อนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นผมขออนุญาตถามแบบนี้สิ่งที่แม่สงสัยทางต้อมสงสัยต้อมสงสัยอะไรแม่สงสัยอะไรบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งกระดูก ของผู้ตายเนี่ยไปอยู่เบาะหลัง
ครับ
ค่ะ
แม่มองว่าไงเรื่องนี้มันผิดวิสัยใช่ไหม
มันผิดค่ะ ผิดวิสัยว่าทำไมจะต้องไปอยู่ มัด แบบคล้าย ๆ ลักษณะมัดห่อไว้ เงี้ย
อืม
ค่ะ
อืมคือถ้าเกิดเราจะมองว่าต่อ ขอโทษนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดต่อต้องการจะฆ่าตัวตาย
ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะอยู่เบาะหน้า
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลดเกียร์ปล่อยเบรกแล้วก็ให้รถไหลลงไป
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ศพก็ต้องอยู่ข้างหน้า
อาครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะนั่น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หนึ่งแล้วแต่นี่คือศพไปอยู่เบาะหลัง
ค่ะ
ครับ
สองแม่ยืนยันใช่ไหมว่า เบาะนั่งเนี่ยมันทับลงมาด้านหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
คือเบาะเนี่ยเบาะนั่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เนี่ยนะฮะขับรถนี้มีเบาะนี้นะปรากฏเบาะเขาเนี่ยที่เราพิงเนี่ยมันเอ็นไปทับเบาะด้านหลังคือเหมือนกับไปขัดศพเอาไว้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ลักษณะแม่กำลังคิดว่า
ก็น่าจะ ไม่ให้ศพ
หลุดออกมา
ออกมาหลุดออกมาค่ะ
คือทับเอาไว้
ค่ะ
ครับ
นะฮะที่สำคัญนะครับมีอันนึงที่แม่บอกว่าเขาเข้าเกียร์พีเอาไว้ถูกไหมแต่จริงๆแล้วกู้ภัยก็บอกเขาเห็นเป็นตัว เอ็น แต่เขาดันขึ้นไปเอง
ครับ
เขาดันขึ้นไปเองให้เป็นตัว
ค่ะ
พี นะฮะไอ้ข้อข้อสงสัยตรงนี้ก็น่าจะชัดเจนในจาก
ค่ะ
ครับผม
ที่กู้ภัยบอกแต่ไอ้ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องของ เสื้อผ้าสายเดี่ยว
อันนี้ไม่ ไม่รู้อะ ตอน ตอนที่เห็น แต่ว่าเป็น อ๋อ ไอ้ ไอ้เสื้อผ้าสายเดี่ยวน่ะ
น่าจะเป็นชุดนอน
เป็นชุดนอนของเขาน่ะค่ะ
ชุดนอนนะอ่ะ
ครับ
อา
งั้นผู้ชมลองลองลองหลับตาคิดตามนี้นะผมขออนุญาตนะฮะ
ครับ
น้องใส่ชุดนอนสายเดี่ยวมีกางเกงในสีดำ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะที่เขาไปเจอวันนั้นที่หายไปคือวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่สิบสองพฤศจิกา
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นต่อไม่ได้กลับมานอนกับแม่อยู่แล้ว
ไม่ได้มา
ถูกไหมฮะไม่ได้กลับมา
ครับ
ค่ะ
นอนกับแม่เขาต้องนอนอยู่ที่บ้านของ
ก็เจ้าของบริ ษ
อ่าของแฟนเขา
ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ของเสี่ยคนนั้น
ค่ะ
ถูกไหมครับก็ต้องนอนอยู่ที่นั่นปรากฏว่าเสี่ยบอกว่า
ค่ะ
ลูกไปไหนนะ
ไป จะไปแต่งหน้าเจ้าสาวค่ะ
และแม่สงสัยไหมว่าจะไปแต่งหน้าเจ้าสาวแล้ววันที่พบศพทำไมต่อถึงใส่ชุดนอน
สงสัยค่ะ
จะใส่ชุดนอนสายเดี่ยวแล้วกางเกงในสีดำไปแต่งหน้าให้เจ้าสาวเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
อืม เป็นไปไม่ได้ค่ะ
อ่ะ มันก็แปลกอยู่นะอันนี้เราไม่ได้ปักปลำใครนะแต่มันคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็แปลกอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แล้วเขาก็ไม่เคยที่จะใส่ชุดแบบนั้นขับรถอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะจะใส่อย่างนี้ขับรถได้ยังไงแม่ก็เขาเคยขับเขาใส่ใส่ชุดนี้ขับรถไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ไม่ ไม่ค่ะ
ไม่มี ประเด็นถัดมาคือมันมีผ้าเหมือนเป็นผ้าที่ห่อศพเอาไว้เป็นผ้าอะไรฮะ
ผ้าผ้าปูที่นอนค่ะ
ผ้าปูที่นอน คนจะฆ่าตัวตายต้องห่อตัวเองไหม
ไม่ค่ะ
คงเป็นไปไม่ได้
ใช่
แล้วมาห่ออยู่ได้ยังไงที่สำคัญไปเจอเขาเรียกว่ามันเป็นแล็กซีน
ใช่ค่ะ
แล็กซีนมันคือเหมือนกับสติ๊กเกอร์อันใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
นะไอ้เหมือนหนึบหนับ
ใช่
ไม่รู้ว่าพันตรงส่วนไหนไว้ในร่างกาย
ใช่ใช่ค่ะ
ไพ่หลังไพ่เท้าหรือปิดปะไม่รู้แต่ที่แน่พอศพมันย่อยสลายไปปุ๊บมันตกลงมาอยู่บริเวณนั้น
ใช่ ใช่ๆ ใช่ใช่
ใช่ครับ
และไปพบเป็นปูนอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ เป็นคล้าย
ครับ
ๆ ปูนมาร์น่ะค่ะ
อืม
ค่ะ อยู่ในห่อค่ะ
ยัง อยู่ในห่ออยู่ในห่อของ
ค่ะ อยู่ในห่อของไอ้เนี่ย
ห่อของของผ้าปูที่นอนที่ห่อศพไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แม่ทุกอย่างมันก็ค่อนข้างจะบ่งบอกเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมว่าฟังฟังหรือมองดูแล้ว มันผิดวิสัยคนจะฆ่าตัวตายหรือบังเอิญว่าขับรถแล้วตกคลองไปมัน
อืม ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่สงสัยอย่างนั้นเลยค่ะ
มันไม่มีทางเลยล่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ในใจแม่มีคนสงสัยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ค่ะปรักปรำเขาไม่ได้ค่ะ
พูดไม่ได้ อ่าต้อมมีสงสัยไหม
ครับ สงสัยครับ <chuckles>
มันมีเหตุอะไรแปลกๆบ้างไหม
ก็มี
อย่างเช่น
อืม อย่าง อย่างวันนั้นน่ะ อย่างในห้อง ห้อง ห้องสืบสวนที่ว่าแฟนเขาไปให้ปากคำกับผู้กำกับอยู่
อ่า ครับ
ครับ <chuckles> ลูกชาย <chuckles>
ลูกชายคุณอายุเท่าไหร่ฮะ
อะฮะ ขวบ สิบเอ็ด เดือนครับ
ทำไมฮะ
เขา เขาไปเอาโทรศัพท์แม่เขามาเล่น ครับ
แล้วปรากฏว่า
<chuckles> แล้วก็ไปกด ไปกดโดนเบอร์คนนี้ครับ โดนเบอร์เสี่ยเนี่ยครับ แล้วโทรออก ครับ
เหรอ
ครับ เขาไปเล่นตามภาษาเด็กครับแต่ก็ชอบ
คือเดี๋ยวก่อนนะคุณกำลังจะบอกว่าเบอร์ต้องโอ้โหเป็นหลายร้อยเบอร์อยู่ในโทรศัพท์
อะฮะครับ
ใช่
น้องคุณ
ครับ
อยู่ดีลูกคุณไปกดเบอร์ของคนนี้เข้า
ใช่ๆ ๆ เขาไปกดยังไง
คือนี่เราไม่ได้ปรักปรำเขานะเราพูด
ครับ
ค่ะ
ผือคือในมุมของ
ค่ะ
เหมือนเขาเขาสงสัยอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ
อา
เออ
แล้วก็กดโทรออกไป คราวนี้ทาง
ทางเขา
ทางน้องสาวอีกคน เขา เขารีบ เขาเห็นเขารีบเคลียร์ออก รีบกดออก
อืม
แล้วก็ทาง ทางเสี่ยก็โทรกลับมา แต่ก็ไม่ได้รับสาย ครับเอ่อ
ครับ
ไม่ได้รับสาย
อืมอืมแล้วเขาเขาบอกไหมว่าเขารู้แล้วเขาได้มีการพูดคุยกับเราไหมฮะหลังจากที่เราเจอศพแล้วทางฝั่งเสี่ยคนเนี้ย
ครับ ก็มีมีโทรมาหาแม่ใช่ไหม?
ไม่ๆ โทรมาหาแต่ก็ไม่ได้คุย ไม่ได้อะไรอะ
อ่า
ก็โทรศัพท์อยู่กับ
แม่ อยู่กับ อ่า
อยู่กับหลานน่ะ
น้องอีกคนหนึ่งชื่อต่อ
คือวันนี้เขาก็ยัง
ค่ะ
ครับ
คือขาดความกระตือรือร้นเหมือนเดิม
ใช่ๆไม่ได้
ครับ
อย่างนั้นเหรอฮะ
ติดต่อไม่ได้อะไรค่ะ
ครับ
เอ่อทุกวันนี้เสี่ยยังดูแลครอบครัวเราอยู่ไหม
เขาไม่ได้มาดูแลครอบครัวแม่ แต่เขาไปดูแลครอบครัวยายค่ะ
อ่า ทางตายายที่ชัยนาทครับ
ครอบครัวตายาย ที่ชัยนาทน่ะค่ะ
ครับ
ตายายของต่อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือ เขาก็ไปดูแลเรื่อง
น้ำพวก
น้ำ น้ำกิน
แล้วก็
อะไรเงี้ยครับ แล้วก็
กับข้าวก็ซื้อไปให้ในตู้เย็นบ้างของแห้ง
อาหาร ข้าวพวกข้าวสารอาหารแห้ง อะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็ยังไป ไป ไปมาหาสู่
มาหาสู่อยู่
ครับ แต่จะไปทางด้านนู้นมากกว่า
ครับ ครับทุกวันนี้กังวลใจไหมคือในเมื่อตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเองกำลังรู้สึกว่า
ครับ
แม่ยืนยันว่าลูกไม่น่าจะฆ่าตัวตายหรือขับเกิดอุบัติเหตุ
ใช่
น่าจะถูกฆาตกรรมถูกไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
กลัวไหมว่าคนที่ทำจะกลับมาหาเรา
คือก็ แต่ลำพังแม่เองแม่ไม่กลัวหรอกค่ะ
แม่ไม่กลัวนะ
ค่ะ
อ่าต้อมล่ะ
แต่
ส่วนตัวผมไม่ไม่ได้ไม่ได้เชิงกลัวครับคือคือค่อนข้างหวาดระแวงเพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ
อืม
คือ มันมัน มันอยู่ในช่วงที่แบบว่า อ่ามีหลายเรื่องให้ให้คิดนะฮะทั้งเรื่องเรื่องที่เจอศพแล้ว แล้วยัง ยังยังยังไม่รู้จะไปถึงไหนนะครับ
อืม
แล้วก็มี สื่อมวลชนเข้ามาเยอะ ครับเพราะว่าข่าวมันดัง
ครับ
นะฮะ
อืม
คราวนี้ผมก็หวาดระแวงเรื่องเบอร์โทรอะไรที่โทรเข้ามาเยอะเยอะมากครับแล้วก็คือผมเคยอยู่แบบสงบอยู่แบบเงียบๆเรา
ครับครับ
เราไม่ไม่ไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรเงี้ยครับก็อยากจะ
ครับ
อยากจะทำงานปกติอะไรเงี้ยคือคือเราก็แบบว่า
อืม อืม
ค่อนข้างหวาดระแวงฮะยอมรับว่าหวาดระแวงนิดนึงครับ
อืม
ครับผม
อืม ในมุมของลูกของต่อตอนนี้ลูกชายของต่ออายุสิบสองแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถามถึงแม่ไหมครับ
ก็ ถามค่ะ เขาบอกว่า เขาก็เห็นรูปเห็นอะไร เขาก็ แอบไปร้องไห้ในห้อง คือแบบเขาเป็นเด็กที่แบบ เก็บกดเนี่ยค่ะ
อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรองโฆษกครับกรณีนี้ผมเชื่อว่าท่านน่าจะได้ทราบข้อมูลแล้วนะฮะคือทางครอบครัวเชื่อเหลือเกินว่าลูกสาวน่าจะถูกฆาตกรรมครับ
ครับคืออันดับแรกเลยครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาท่านฝากแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาด้วยนะครับท่านบอกว่าท่านได้สั่งการท่านได้กำชับไปแล้วนะครับว่าในเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฆาตกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมูลเหตุจูงใจอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีคำตอบให้กับสังคมแล้วก็มีคำตอบให้กับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบว่ามีการแจ้งความในเรื่องของเรื่องนี้มาตั้งสามปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วประกอบกับได้เจอในส่วนของโครงกระดูกจากจุดที่เกิดเหตุด้วยนะครับเท่าที่ทราบขณะนี้ก็มีการส่งไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะให้ได้ผลการตรวจพิสูจน์ในทางการสืบสวนเราก็เดินไปส่วนหนึ่งนะครับก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรก็นำเรียนว่าในเรื่องของการที่มีการค้นพบโครงกระดูกลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะครับเรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในการดำเนินการอยู่แล้วก็ขอให้อดใจรอสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมถ้าเกิดจะถามท่านว่าในกรณีนี้เนี่ย มันมีความผิดสังเกตไหมครับว่าศพเนี่ยถูกห่อด้วยผ้า ผ้าปูที่นอนมีเทปอยู่มีปูนขาวเหมือนกับถ่วงน้ำหนักเอาไว้นะฮะแล้วลักษณะเหมือนกับใส่ชุดนอนขับรถออกไป มันทุกอย่างมันผิดวิสัยท่านมองยังไงฮะเรื่องนี้
คือคืออย่างนี้ครับคือผมคงพูดอะไรได้ไม่มากนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องของการสืบสวนนั้นถูกต้องครับเราก็คงจะต้องเริ่มสืบสวนจากวัตถุพยานที่เราพบก็คือสิ่งที่เราพบนะครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการซักถามก็ดีในการสอบปากคำในการได้พยานหลักฐานอื่นๆจากฝ่ายสืบสวนก็ดีก็ต้องนำมาประกอบกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่คุณหนุ่มได้กล่าวเมื่อสักครู่แล้วก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการที่เราพบจากในที่เกิดเหตุนะครับอย่างไรก็ตามเราไม่ได้เคยตัดประเด็นอะไรทิ้งไปนะครับจนกว่าจะมีความชัดเจนว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้นะครับในเรื่องของการฆาตกรรมหรือในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า
อืม ครับผม ครับผม
ไม่ไม่อยากให้มีการตั้งธงในส่วนของคำตอบเอาไว้เพราะว่าถ้าเราเป็นการตั้งธงหรือตั้งสมมติฐานเอาไว้มันจะทำให้การสืบสวนนั้นออกไปในทิศทางที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเป็นหลักนะครับถึงแม้ว่าจะมองลักษณะแบบนั้นก็นำเรียนว่า
อืม โอเค
ให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานนะครับเชื่อว่าในเรื่องนี้เรามีแนวทางเรามีขั้นตอนในการทำงานอยู่แล้วนะครับเป็นคดีที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจท่านผบ.ตร.ท่านได้กำชับมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมเอาละครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับคุณครับ เอาละฮะฟังแล้วสบายใจไหมฮะคือเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวตามต่อแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายถ้าเกิดตอนนี้น้องต่อ มองอยู่อยากจะบอกอะไรน้องต่อเชิญครับ
ก็ให้ ดลจิตดลใจให้คนร้ายมามอบตัวน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ จับคนร้ายให้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ